ตอนนี้เราก็มาเดินเล่น ริมโขงฝั่งบึงกาฬนะครับ ตรงที่ริมโขงเนี่ย เขามี ร้านขายอาหารพวก จิ้มจุ่มปลาเผาลาบก้อยยำ ตอนเย็นนะฮะ บางร้านก็ปิดบางร้านก็เปิด เอ่อตรงนี้ เขากำลังเริ่มทำเขื่อน เขาขุดทรายจาก แม่น้ำโขงขึ้นมาทำเป็นสัน กั้นเขื่อนกั้นน้ำ เวลาน้ำหลากหน้าน้ำหลาก กำลังทำเนี่ย กำลังพัฒนา เย็นไหม คุณอากาศเย็นไหม
เย็นไปตรงนู้นเย็นป่ะ
เหรอ
ข้างหน้า
<laughs> โอเค